เทคนิคการใช้งานบาร์โค้ดบน Ursa Shop การเพิ่มสินค้าด้วยการสแกนบาร์โค้ด ข้อมูลสินค้าจะแสดงขึ้นมาทันทีโดยไม่ต้องคีย์ข้อมูล ก่อนอื่นร้านค้าต้องรู้ก่อนว่าเราสามารถเพิ่มสินค้าในหน้าไหนได้บ้าง 1. ใบบันทึกบริการ 2. ใบเสนอราคา 3. รายการแจ้งซ่อม 4. สินค้าขายประจำ 5. ใบรับสินค้า 6. ใบกำกับภาษีซื้อ 7. ใบโอนสินค้าระหว่างคลัง 8. ใบปรับยอดสินค้าคงคลัง เรามาดูกันนะคะ เมื่อสแกนบาร์โค้ดเพื่อเพิ่มสินค้า ข้อมูลของสินค้าจะแสดงขึ้นมาทันทีค่ะ ค้นหาสินค้าด้วยการสแกนบาร์โค้ด ข้อมูลสินค้าจะแสดงขึ้นมาอย่างรวดเร็ว 1. สินค้า 2. รายการสินค้าที่มีในคลัง 3. รายการสินค้าที่มีในคลังมีต้นทุน 4. รายการสินค้าที่มีในบริษัท 5. รายการสินค้าที่มีในบริษัทมีต้นทุน 6. รายการสินค้าที่มีในกลุ่มบริษัท 7. รายการสินค้าที่มีในกลุ่มบริษัทมีต้นทุน ให้ร้านค้าสังเกตไอคอนสแกนที่อยู่ด้านบน จะสามารถสแกนค้นหาสินค้าในหน้านั้นได้เลยค่ะ ในหน้าของสินค้าร้านค้ายังสามารถพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดไปติดที่ตัวสินค้าได้ค่ะ